เชนธนาสารภาพคิดผิดซื้อบ้าน สองร้อย ล้านที่ร้องไห้วันนั้นเพราะ หลังจากที่เชนธนาออกมาร้องไห้ต่อหน้าสื่อก่อนหน้านี้ก็ทำเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก โดยมีหลายคนสงสัยว่าเขาร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสงสารหรือไม่ แต่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาร้องไห้เพราะความเครียด และยอมรับว่าการตัดสินใจซื้อบ้านมูลค่า สองร้อย ล้านบาทเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเขา พร้อมทั้งเผยว่าเขาประกาศขายบ้านตั้งแต่ปี หกสี่ แต่ยังขายไม่ได้ การร้องไห้ครั้งนี้เพราะว่าผมเครียด ผมเข้าใจดี หากมองย้อนกลับไปในปี หกสี่ จนถึง หกเจ็ด ตอนนี้สังคมมีคำถามมากมายที่ผมยังไม่อยากลงรายละเอียด และบางเรื่องที่สังคมสงสัย ผมก็ได้พยายามแก้ไขไปมากพอสมควร มองว่าแทนที่จะปล่อยเวลาผ่านไป ผมเลือกที่จะแก้ไขตลอดเวลา และหากใครที่เคยเห็นสัมภาษณ์ของผมจะทราบดีว่าเรื่องบ้านก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด และผมพยายามแก้ไขมันมาตลอด โดยประกาศขายบ้านตั้งแต่ปี หกสี่ แต่ยังขายไม่ออก ผมยังมีเพื่อนบ้าน และยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป ตอนนี้เรากำลังแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และหลายสิ่งที่สังคมสงสัยผมได้แก้ไขไปแล้วอย่างจริงจัง ตอนนี้เรามาในฐานะบริษัท ถ้าจะได้เจอกันอีก น่าจะเป็นวันอังคารหน้า